ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการทำตะเกียงนะฮะ ตะเกียงนี้มันเหมาะสำหรับ เอาไว้ส่องตอนกลางคืนนะฮะ ตามร้านอาหาร ตาม บ่อหรือตามสระหน้าบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะ บ่อที่เราทำแบบน้ำตกอ่ะ เหมือนคล้ายๆพวกน้ำตรงน้ำตกอะไรเงี้ยนะฮะ คือเราทำลักษณะคล้ายๆตัวนี้ นะฮะ นี่เราจะเห็น วันนี้เรามาดูทีเดียวนะ ตอนเดียวจบนะ ผมดูผม จะแนะนำวิธีการทำให้พวกเรามาดูกันนะฮะ ครับ เราเริ่มต้นเลยนะ เริ่มต้นก็จะมีเครื่องมืออยู่ประมาณสักสามสี่อย่างนะ ก็มีมีนี่แหละ มีสว่าน มีสว่านตัวนี้ นี่นะ มีสว่านนี้ ฮะ แล้วก็มีจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ตัวนี้นะ จิ๊กซอว์ตัวนี้ อ่า ซอว์นี้ อ่า ตัวหนึ่ง ทีนี้ก็จะเป็นพวก ดอกสวงดอกสว่านและพวกปากกาอะไรต่างๆเนี่ย ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ไม่เยอะนะ ครับ ขั้นตอนแรกนะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเรา มาเลือกมะพร้าวก่อนนะ เลือกมะพร้าวตามรูปทรงที่เราต้องการนะ อาจจะเป็นมะพร้าวรูปทรง ลักษณะที่มันเท่ากันเหมือนลูกนี้นะ เรามาสังเกตดูลูกนี้ ลูกนี้จะเป็นลูกที่สวยนะเนี่ย ลักษณะตัวมันมนๆไว้ทำตะเกียงมันจะสวยนะ ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็หาอีกลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งก็จะหาลักษณะให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะ ตูดแหลมๆอะไรเงี้ย มะพร้าวต้องใช้อยู่ประมาณสักสองหรือสามลูกนะ และอีกลูกหนึ่งก็จะประมาณนี้ ประมาณตัวนี้นะ เนี่ย ตูดมนๆ ตูดมนๆอย่างนี้นะ อ่า เสร็จแล้ว เราก็หามาอีกตัวหนึ่ง มันใช้หลายตัวเหมือนกันนะ เนี่ยตามนี้ ประมาณนี้ เรามาเริ่มต้นเลย ไอ้ตัวนี้ที่ผมทำไว้ที่มนๆเนี่ย ก็คือเอามาทำตัวนี้ เนี่ย เราเห็นไหมฮะ มา มาดูใกล้ๆกัน เนี่ย เอามาทำตัวนี้นะฮะ สำหรับไอ้ตัวนี้ สำหรับไอ้ตัวนี้เราไม่ต้อง ไอ้ตัวนี้เราไม่ต้อง เราหามาได้แล้วคือตัวนี้ เสร็จแล้วเรามาใช้ตัวนี้วาง ปุ๊บ เนี่ย เอาปากกานี่นะมาวงเลย วง วงเสร็จแล้วก็ เอาจิ๊กซอว์นี่ตัดนะ จิ๊กซอว์นี้ตัดเลยปากกานี้ เอาตัวนี้ไว้ ตัวนี้ไว้นะ ตัวนี้ก็ไว้ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่าเนี่ย ที่ผมทำเอาไว้คือตัวนี้กับตัวนี้มันจะสวมไว้อย่างนี้นะ มันจะสวมกันไว้อย่างนี้ ไอ้ตัวนี้ก็วางข้างบน ทีนี้ช่วงนี้หมดแล้วไอ้ช่วงตัวที่ที่เป็นลักษณะตะเกียงตัวนี้หมดแล้ว ทีนี้เรามาเอาตัวนี้ นี่อีกลูกหนึ่งที่ผมพูดเมื่อกี้คือลูกนี้เราทำเป็นฐานมานะ ฐานนี้เราทำเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้ อันนี้มันเหมาะสำหรับไว้ตั้งตรงตั้งโต๊ะนะ หน้าบ้านหน้าร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เงี้ย ตัวนี้สำหรับเหมาะสำหรับแขวนเนี่ยตัวเนี้ย นี่นะเดี๋ยวผมจะลองจุดให้ดู นะฮะว่ามันจะเป็นยังไง อ่านี่ รูปทรงก็จะประมาณนี้ นะฮะ ไอ้สูตรแหลมๆนี่เราเอาไว้มาตัดทำตัวนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้มาครอบวางให้มันเป็นลักษณะนี้เหมือนอย่างนี้เลย นี่ตัวนี้ก็ทำเหมือนกัน นะเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษทรายมาขัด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  เนี่ยขัดตามนี้นะ ขัด เนี่ยแล้วก็ลงสีที่เราตามต้องการ อย่างทีนี้ผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลงสีให้ดู เนี่ยตัวนี้ใช้ใช้สแลกนะเอาสแลกลง เนี่ย นี่ลงเลย โอเค จริงๆแล้วสีธรรมชาติมันก็สวยอยู่แล้วนะ แต่นี้ผมเอาเอามาเอาสแลกลง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ย เนี่ยพอได้เสร็จเราก็ลงเลยลงสแลกเลยนี่ ตามนี้เลยนี่ เนี่ยลง เป็นข้อ เนี่ย ลงสแลกเลย ให้มันดูสวยนะ ดูเหมือนของเก่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ เห็นไหมฮะมองเห็นไหมเดี๋ยวลง อะไรมองเห็น ลงเลย ลงไปเลย ไม่ต้องกลัวเลอะนะลงไปเลย ลงไปเลย เนี่ย สังเกตไหมฮะเนี่ยเพื่อนๆสีมันจะเป็นสีเหมือนของเก่า เนี่ยเหมือนของเก่าเลย เนี่ยลงเลย ลงเลย นี่ เรียกว่าลงสแลก นี่ ลงเลยนะ ลงเลยอุ้ยอืม ลงเลย อืม ลงสแลกเลย อืม อืม อืมลงไปเลย ลงไปเลย ลงเลย นะ เนี่ย พอเราลงสแลกแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นของเก่าอะไรเงี้ย เก่า สีเป็นของเก่า อืม อืม อืมสีเป็นของเก่าเลย อืม ลงเลย เนี่ย อืม ลงเลย เนี่ย เนี่ยเปื้อนเห็นไหมเนี่ยมันเหมือนของเก่าไหมทีนี้นี่ เนี่ย ประมาณนี้ นี่พอลงแล้วสีก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยดูใกล้ๆ เนี่ยดูใกล้ๆเห็นไหม เนี่ย เอาไว้จุดให้มันบรรยากาศนะบรรยากาศ จุดตรงโต๊ะอาหารอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะ ถึงแม้มันจะมีไฟแต่ตัวนี้มัน ช่วยให้ดูบรรยากาศมันมันฟินขึ้นนะฮะ เนี่ย นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองจุดให้ดูนะ เดี๋ยวจะจุดให้ดูทั้งสองตัวเลยเนี่ยตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ฮะใครสนใจก็ลองทำดูนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะ นะ เออลืมบอกเราไปนะไอ้ตัวนี้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้พยายามนะอย่าเอาพลาสติกนะฮะต้องเอาเหล็กนะฮะพลาสติกก็ได้แต่แต่เหล็กจะดีกว่า เพราะว่ามันจะได้กันความร้อนนะ ตัวนี้จะเป็นจุกอันนั้นนะจุกมอไซค์ มอไซค์หรือจักรยานก็ได้เนี่ย หรือจะเอาเป็นตัวนี้ตัวนี้เป็นท่อเหล็กนะ เป็นท่อเหล็ก นี่เพื่อนๆเห็นไหม เหมือนไหมเหมือนของเก่าไหม ผมว่าเหมือนของเก่านะเนี่ยเนี่ย สีมันเหมือนของเก่าเลย ปึ๊บนี่เสร็จแล้วมาตั้งตรงนี้ อ้าวเดี๋ยวผมจะลองจุดให้พวกเราดูทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวใจเย็นนะ เออใจเย็น จะให้ดู อ่ะทีนี้ ไฟแช็กมาสิเนี่ย ห่างๆไกลๆหน่อยนี่ก็ เออระเบิดตูมตามมาทำไงวะเนี่ย นะเนี่ยเดี๋ยวผมจุดเลยให้ดูก่อนเนี่ย เนี่ยผมจุดให้ดูก่อน ฟึบ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม ได้ผล น้ำมันนะเพื่อนๆมันจะได้ไม่เปลืองนะเอาน้ำมันพืชนะน้ำมันพืช น้ำมันพืชที่เราเราใช้แล้วอะนะใช้แล้ว เนี่ย เอามาทำเป็นน้ำมันได้ไม่ต้องเอาน้ำมันก๊าซไม่ต้องน้ำมันอะไรนะมันมันเปลือง เราเอาน้ำมันพืชอย่างนี้ เนี่ยผมใช้น้ำมันพืชนะทำเนี่ย ใส่แค่ประมาณเท่านี้จุดได้ทั้งคืนนะเนี่ยจุดได้ทั้งคืนเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเราเอาเอาไปแขวนไว้หน้าร้านก็ได้เนี่ยอย่างงี้ แขวนไว้หน้าร้าน อ่า เนี่ย หรือจะเป็นตะเกียงแขวนไว้ตรง ตรงบ่อบ่อใครมีบ่อปลานี่เดี๋ยวนี้ มดแมลงมาเนี่ยมันก็มาตอมนี่ก็ปลาก็กินมดแมลง เนี่ยเสร็จแล้วเรามาลองอันนี้ นี่เพื่อน นี่เพื่อน อันเล็กอันนี้เพื่อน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 เห็นหรือยังนี่ อย่างนี้เลยเพื่อนเพื่อนอย่างนี้เลย ลองดูไม่เปลืองน้ำมันนะ น้ำมันเป็นน้ำมันพืช ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามจะได้มีสิ่งดีๆให้พวกเราได้ดูกัน นี่นะฮะยาตะเกียงนี่นะก็ลองทำกันดูนะเนี่ย ครับอย่าลืมฝากกดติดตามนะนี่ก็ทำมาก็ หลายปีแล้วสามสี่ปีแล้วสี่ปีห้าปีแล้วคนยังไม่ถึงพันเลยนะฮะครับก็ฝากหน่อยนะ ใครๆที่ดูก็สนใจยังไงก็ลองทำดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ